ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับบ้านนี้มีรัก Oracle นะคะ วันนี้เราจะมานำหัวข้อ นำเสนอหัวข้อที่น่ารักน่ารักกันนะคะว่าใครจะนำความสำเร็จเข้ามาสู่คุณในเร็วๆวันนี้ โอเค เราจะใช้ไพ่นี้นะคะ นี่ Star Seed Oracle กับไพ่ Fairy Tarot นะคะ โอเค เดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันนะคะ เลือกเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมดมีให้เลือก 4 กอง เราจะให้คุณเลือก 4 กอง แล้วก็จะมีไพ่ขยายให้คุณทั้งหมด 4 ใบ ใช้ไพ่ขยายโดย Fairy Tarot โอเค เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกัน มาเจอกันแล้วนะคะ เลือกเลยค่ะว่าจะเลือกกองไหน กองแรกตัว H กองที่ 2 ตัว T กองที่ 3 ตัว A กองที่ 4 ตัว R รวมๆกันก็คือ Star นั่นเอง Star ก็มาจากเนี่ยแหละค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่แห่งดวงดาวกันนะคะ มาทำนายกองที่ 1 กันเลยค่ะ โอเค กองที่ 1 ใครเลือกกองที่ 1 นะคะ ถ้าเกิดตะกี้เลือกไม่ทันให้พอชไว้นะคะ กองที่ 1 ในหัวข้อที่ว่าใครจะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณ คุณได้ไพ่ Child of the Cosmos เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำสรุปให้นะคะ กองที่ S เนี่ย กอง 1 กองที่ S เนี่ย ไพ่ตัวตนของคุณนั่นก็คือ คุณได้ไพ่ The Star เห็นไหม Star Perfect มากๆเลย กองนี้คุณเป็นคนที่ฉลาด มีพรสวรรค์ มีความคิดที่ดี มีความเก่งฉลาดรอบรู้ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปเป็นที่รักแก่ทุกคนนะคะ ที่พบคนที่ได้ไพ่กองนี้คุณคนที่มาเลือกเป็นคนที่มีออร่าหน้าตาดีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะคะ ส่วนไพ่เกาะบุคลิกของคนที่จะเข้านำพาสิ่งดีๆมาให้คุณคนนี้ก็เป็นคนฉลาดปราดเปรื่อง เขาได้ไพ่ The Tower คนนี้ลักษณะของเขาเป็น The Tower คือมีความฉลาดปราดเปรื่อง นำพาให้คุณพบแต่สิ่งดีๆ พาไปเจอแต่ความสุขด้านการงานการเงิน มีความมั่นคงอะค่ะ เป็นคนที่แบบจะเข้ามาใกล้ชิดคุณ หรือถ้าคุณมีคนแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย คุณก็ลองดูนะคะ คนใกล้ชิดคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า คุณได้ไพ่ House กับ Cover เนี่ย คนนี้จะนำพาบ้านและความโชคและโชคลาภมาสู่คุณ เป็นคนที่เข้ามาหาคุณ หรือว่าคนที่อยู่ข้างๆคุณเนี่ย จะเป็นคนที่มี จะสร้างบ้านให้คุณ อยากที่จะมีชีวิตสร้างครอบครัวกับคุณ เขาจะเป็นคนที่นำพาโชคลาภวาสนามาสู่คุณ เนี่ย น่าอิจฉามากๆเลยนะคะ กองนี้ เพอร์เฟกต์มากๆ คำสรุปคำทำนายก็คือคุณได้ไพ่ แห่งความแห่งเป็นลูกของจักรวาล The intelligence of the universe lie with you ก็คือว่าคุณจะพบความฉลาดของจักรวาลอะจะมีอยู่ในตัวคุณมากๆ คุณจะพบเหตุการณ์ที่ดี คุณจะมีแต่ไหวพริบปฏิภาณที่ดีในการดำเนินชีวิต คุณจะพบความสำเร็จทั้งด้านการงานการเงินเลยกองที่1กองที่1นี่ฟินมากๆ ใครได้กองที่1นี่คืออิจฉามากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกองที่2กองแรกคือกอง S กองที่2คือกอง T กอง T ใครจะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณนะ คุณได้ไพ่นำทางเลยก็คือไพ่ Star Family ครอบครัวแห่งดารา โอเค เรามาดูตัวตนของเจ้าชะตาที่เลือกกองนี้ได้ไพ่ โอ้โห ได้ไพ่ชิป นี่เป็นมังกรเลย เรือเป็นมังกร หัวเป็นมังกรเลยเห็นไหมคะ ชีวิตคุณก็ดุจดั่งเรือสำเภา ตัวตนของเจ้าชะตาก็คือเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เก็บหอมรอมริบร่ำรวย มีชีวิตดุจดั่งเรือสำเภาเห็นไหมคะ โห มีเงินมีทองกอง มีทรัพย์สมบัติ แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำแล้วดีก็คืองานเกี่ยวกับการเดินทาง การขนส่ง ชิปปิ้ง การท่องเที่ยว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะมีเป็นคนที่มีบุคลิกน่าเกรงขาม ส่วนคนที่จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่สิ่งดีๆ คือความสำเร็จเนี่ย ที่เขาจะนำพาหรือว่าคนที่อยู่ข้างๆคุณ หรือคนที่คุณเจอแล้วเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เจอในโซเชียล หรือเป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อน หรือว่า เพื่อนแนะนำให้รู้จัก หรือว่ายังไงก็ตามเนี่ย คนคนนี้จะเป็นคนที่รักการอ่าน เป็นคนที่จะนำพาความรู้และไอเดียใหม่ๆให้กับเจ้าชะตานะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่เป็นฉลาด มีทัศนคติที่ดี จิตใจดีงาม ชอบขวนขวายหาความรู้ตลอดเวลา เป็นนักพัฒนาตัวเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วได้ไพ่ Coffin Lady โลงศพกับผู้หญิง เอ๊ะ มันคืออะไรนะ แต่มันไม่น่ากลัวเลยนะคะ ก็คือว่าเขาอะคนนี้ จะนำข่าวคราวของคุณน่ะ ให้รู้ว่าคุณนั้นควรจะทำตัวเช่นไร ตอนนี้คุณอาจจะป่วยหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะคะ ไพ่มันออกมาลักษณะนี้ เขาอาจจะเป็นหมอหรือเปล่า คุณลองไปหาหมอดูนะคะ คุณอาจจะพบ คนที่รักษาคุณให้หายเนี่ยแหละ คือจะนำพาสิ่งดีๆให้คุณเจอ นำเรื่องร้ายให้กลับกลายเป็นดีอะค่ะ กองที เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัว ถ้าคุณเจ็บป่วยอยู่ก็ควรไปหาหมอนะคะ กองที่2 ไพ่สรุปของคุณได้ไพ่ Family Dara ก็คือว่าชีวิตของคุณจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งจะแบบ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่น เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจ็บป่วยหรืออะไรควรไปหาหมอ แล้วก็จะพบเจอสิ่งที่ดีๆต่อมา เข้าใจไหมคะ โอเค คุณอาจจะเจอหมอนั่นแหละดูแลคุณ มากองที่3 The Star เป็นตัว T S A T มาเป็น A และตัว A นะ กองที่3 เป็นใครจะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณ คุณถ้าได้ไพ่ The Golden Children เด็กที่เป็นมีบุญมีวาสนาดีดั่งทองคำเนี่ยจะมาเกิดกับคุณ เอ๊ะ ใครเนี่ย อาจจะอยู่ข้างๆคุณ อาจจะเป็นลูกเป็นหลานที่คุณเลี้ยงดูเขามานะคะ คุณได้ไพ่ใบแรกเลยคือ Rider เจ้าชะตาชีวิตที่มาเลือกกอง A เนี่ยนะ เป็นคนชอบเดินทางไม่อยู่กับที่มีชีวิตค่อนข้างที่จะดี ได้ไปเที่ยวท้องต่างประเทศบ่อยๆ น่าจะเป็นพวกนักบินสจ๊วตแอร์หรือพวกทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิต มีความสนุกสนานร่าเริง House คนที่เข้ามาเนี่ยจะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณเนี่ย เขาจะเอาความมั่นคง เอาบ้าน เอาเงิน เอาทอง เอาความสุขมาให้คุณ เขาอยากจะแต่งงานกับคุณ อยากจะใช้ชีวิตมีครอบครัวกับคุณ เขาเป็นคนฐานะที่ดี รักความสงบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเป็นคนที่มีความโรแมนติกมากๆ เขากำลังจะหาความมั่นคงให้กับคุณ เขาจะเป็นแฟนที่สามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะได้ เขารักคุณมากๆ เขาอยากจะให้ของขวัญ อยากจะให้สิ่งที่คุณต้องการ คนคนนี้คือ perfect มากๆ อุ๊ย ทำไมไพ่แต่ละกองคือดีมากๆเลยอะวันนี้ค่ะ เขาจะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ แล้วก็จะพาคุณ เขาจะโรแมนติกมากๆเลยคนไพ่กองเนี้ย ไพ่ใบสรุปก็คือเขาอยากมีลูกกับคุณ หรือคุณมีลูกแล้วเนี่ย เด็กที่อยู่ในการดูแลของคุณเนี่ย เป็นเด็กที่มีบุญวาสนาสูงส่งมากๆเลยนะคะ คุณต้องดูแลเขาให้ดีๆ ถ้าคุณยังไม่มีลูก คุณอาจจะมีลูกมาเกิด เขาอาจจะมาอยากมาเกิดกับคุณนะคะ คุณได้ไพ่Golden Children น่ะ Inner Child Tenderness Innocence และ Gift เนี่ย เขาจะพาสิ่งดีๆมาหาคุณ กลับมาเป็นกองสุดท้ายกอง R Star กองสุดท้ายคือ R ใครจะนำพาความสำเร็จมาให้คุณ ก็คือคุณได้ไพ่ Star Ancestor บรรพบุรุษ คือดวงดาวเนี่ยแหละ จะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ เจ้าชะตาที่ได้กองนี้ คนที่มาเลือกกอง R เนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจที่มุ่งมั่นตั้งใจและมีความรัก เป็นตัวนำทางในการดำเนินชีวิต คุณจะมีรักที่ดีกับผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีชะตาชีวิตที่เหมือนๆกับคุณ เป็นความรักที่เข้าใจและรักกันมากๆ คุณจะนำพาไปสู่แต่สิ่งดีๆ ทำไมวันนี้เกี่ยวกับความรักเกือบจะทุกกองเลยก็ไม่รู้ Clover นะคะ คนที่จะนำพาความสำเร็จมาให้คุณเนี่ย เขาจะเป็นคนนั้นน่ะที่จะนำพามาให้คุณเนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีบุญวาสนาสูง เห็นไหมครับ ไพ่ The Clover เป็นไพ่ เป็นใบไม้ที่นำโชคลาภวาสนามาให้คุณ เขาจะนำพาแต่ความสุขความอบอุ่นมาให้คุณ เห็นไหมได้ต้นไม้ ได้ดอกไม้ ได้บูเก้ ได้แบร์ โอ้โห ผู้ชายคนนี้มีความอบอุ่นมากๆ คุณรอดูวันวาเลนไทน์นะคะ คุณจะต้องได้ดอกไม้ช่อโตหรือไม่ก็ได้หมีตัวโตๆ เขาจะนำความอบอุ่น มิตรภาพที่ดี เขาจะอยากมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณ เขาจะนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณ อาจจะเป็นช่วงโควิดที่ทำให้คุณได้อยู่กับแฟนของคุณ อยู่กันแบบจนแบบอาจจะทะเลาะกันหรือไม่ทะเลาะกันหรือยังไงก็ตาม แต่ก็คือจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจกัน เขาเป็นคนที่รักคุณมากๆนะคะ กองเนี้ย คนที่นำพาความสำเร็จมาให้คุณก็คือแฟนของคุณนั่นแหละค่ะ แฟนคนรักของคุณนั่นแหละค่ะ เนี่ยเขาโรแมนติกมากๆ โอ้ แต่ละกองคือเกี่ยวกับข้องกับความรักหมดเลย บ๊ายบาย เป็นยังไงบ้างคะกับคำทำนายในวันนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ Bye bye Have a good dream. See you next time นะคะ Bye bye จุ๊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 